โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัท อินดิเพนเดนท์ คอมมูนิเคชั่น เน็ตเวิร์ก จำกัด เสนอ คนล่าผี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนล่าผีครับเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร
ครับผม เวลาเที่ยงคืนสิบนาทีครับ
นะฮะทางมฤณัยทีวีครับแล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยนับว่าเป็นวันที่พิเศษอีกหนึ่งวัน
พิเศษขนาดไหนครับ
นะฮะพิเศษจริงๆเพราะว่าไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่เทป
อือฮึ
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์แปลกๆที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายพี่บอล
เหรอฮะ
ทีมงานเองก็หาข้อสรุปไม่ได้
ครับผม
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
นะฮะแล้วก็ภาพบางภาพเนี่ยไม่ได้นำออกอากาศด้วยวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษครับเราได้นำ
เราจะรวบรวม
ถูกต้องเอาภาพเหล่านั้นมาให้ได้ดูกันเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องติดตามชมกันนะครับที่สำคัญคือพรุ่งนี้คนล่าผีของเรานั้นงดออกอากาศหนึ่งวัน
อ้าวอีกแล้วทำให้คนดูว่าอีกแล้วเนี่ย
แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงฮะจบในตอนครับ
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือผมขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการกับเรา
ครับผม
ก่อนหน้านี้วันนี้เชิญเข้ามาอีกครั้งหนึ่งพี่บอล
สองท่านเลย
เชิญฮะ
เอาละครับขอต้อนรับท่านแรกนะครับคุณทิพพลบุญศรีหรือน้องอ๊อฟกับท่านที่สองคุณบุษยาสิริปเดหรือน้องบุตรสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งคู่ครับสวัสดีออฟสวัสดีบุตรครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ผม
นะครับน้องออฟนี่คือไม่ได้สมัครเข้ามาโดยตรง
ครับผม
นะครับทางทีมงานของเรารู้จักน้องออฟ
ใช่
ก็เลยเชิญน้องออฟมา
ให้รู้ว่าเขาสามารถสัมผัสได้จริง
ส่วนน้องบุตรน้องบุตรนี่เริ่มต้นเขาเนี่ยเขาได้มีการติดต่อกับทางทีมงานของเราบอกว่าพี่พี่กำลังจะไปสถานที่นี้ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าทีมงานของเราจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะที่น้องบุตรพูดถึง ตรงทุกสิ่งทุกอย่างมันแปลกตรงเนี้ย
เขารู้ได้ยัง
เขารู้ได้ยังไงไง
เออเพราะอะไร
ต้องเท้าความก่อนว่าคุยกับพี่เขาด้วยเรื่องงานของอย่างอื่นแล้วพี่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาทำรายการนี้อยู่นะทุกๆครั้งที่คุยเนี่ยค่ะมันจะเป็นภาพผู้หญิงซ้อนเข้ามาตลอดก็เลยรู้สึกว่าแบบพี่หนูถามจริงเถอะว่าพี่จะไปไหนเขาก็แบบทำไมเหรอบอกเนี่ยหนูเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตีนบันไดแล้วแบบอกเขาช้ำก็คือบอกเขาตั้งแต่วันนั้นหลังจากวันนั้นสองวันพี่เขาโทรมาว่าจะไปบ้านหลังนี้แล้วก็โทรติดต่อให้หนูมาแล้วพอดีว่าคิวงานหนูมันว่างก็เลยได้ไป
ครับ ครับ
ส่วนออฟวันนั้นที่มาคือก็มาทักเล่นซะเอาพี่บอลช็อกอะ
วันนั้นก็คือ ที่พี่เขาติดต่อให้มาใช่ปะครับเราก็โอเคเห็นว่าเราเคยเคยรู้จักกันเคยเป็นพี่น้องที่มหาลัยเรียนมหาลัยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ครับ อือฮึ
อาตกลงมา แต่พอแบบเข้ามาเนี่ยบรรยากาศคือมันน่ากลัวมากจริงๆ
ทีนี้ถามนิดนึงฮะหลังจากที่ทั้งคู่มาร่วมรายการคนล่าผีกับเรา กลับไปฮะมีอะไรเกิดขึ้นตามเป็น after shock เป็นเอฟเฟกต์บ้างไหม
สำหรับออฟนะครับพออัดรายการเสร็จ ก็ก็เกือบจะเช้าแล้ววันนั้นจำได้ก็คือก็นั่งรถออกไปกับพี่ทีมงานตอนแรกอ่ะก็คือบอกเขาว่าโอเคเรากลับสองคนนะอย่าตามมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนปกติทุกครั้งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวมีเทปดูจะมีน้องน้ำค้าง
น้องที่หลุมเด็กอะหลุมเด็กไงหลุมเด็ก
ใช่
อืมตัวเล็ก
อ่าอ่าอ่า
น้องน้ำค้างเนี่ยบอกว่าเขาขอตามไปส่งละกัน
เขาตามไปส่ง
ใช่ครับ
เขาอยู่ตรงไหนของรถ
อยู่ข้างๆออฟเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่
คือเรานั่งอยู่ตรงไหน
ตรงนี้คนขับใช่ไหมครับอันนี้ก็คือที่นั่งแต่เขาอยู่นอกกระจก
อือฮึ
ครับ
บุตรล่ะครับ
คือหลังจากพอถ่ายเสร็จใช่ไหมคะบุตรก็กลับเลยแต่ตอนที่ ถอยรถอะค่ะรถบ้านมันจะเป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะแต่มันไม่มีคนยืนอยู่ข้างหลังมันก็แบบดังติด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 อย่างเงี้ย
อืม
บุตรก็หันไปดูบุตรก็แบบนิ่งๆเพราะแบบรู้สึกแบบเป็นเงาบุตรเห็นเป็นเงาว่าแบบผู้หญิงยืนอยู่แต่คือทางทางที่จะถอยรถมันไม่คือพี่เขาโบกไปแล้วคือถ้าติดอะพี่เขาก็ต้องบอกให้หยุดแต่ว่าตรงนั้นอะมันไม่มีอะไรพอถอยเสร็จไปก็พูดว่ามากันสองคนก็จะกลับกันสองคนไม่ต้องตามมานะเขาก็หยุดแค่ตรงนั้นแต่พอหลังจากบุตรกลับไปถึงบ้านตีสี่พอตีห้าหกโมงเนี่ยบุตรก็ตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นนะคะก็เหมือนแบบว่าเขามาพูดอารมณ์ประมาณว่าคือเขาพูดไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ไม่ได้จะโกรธอะไรเขาบอกว่าจริงๆแค่อยากให้อโหสิกรรมเขาพูดแค่เนี้ย
อืม ใครใครใครพูด
พี่ผู้หญิงคนนั้นนะคะที่เห็นตั้งแต่ตอนกรุงเทพแล้วก็ตอนมาแล้วก็ตอนกลับไปอีก
เขาแรงมาก
และที่สำคัญนะครับพี่บอล
ครับ
น้องออฟน้องบุตรคุณผู้ชมครับมีแฟนคลับรายการคนล่าผีของเรา
ทำไมฮะ
ส่งข้อมูลเข้ามาบอกทาง Facebook บอกว่าเทปแรกที่เราไปถ่ายทำกันเนี่ยมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดเข้ามาในกล้องด้วยก็เลยลองไปเช็คดูปรากฏว่ามันเป็นสิ่งนี้ฮะ ไม่อยากมองเลย ระหว่างที่เรากำลังนั่งถ่ายทำรายการผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย วันนั้นเป็นน้องกิฟชวนชื่นแล้วก็มีแขกรับเชิญปรากฏว่าตรงบริเวณ
ครับ
ช่องเนี้ยฮะ ช่องที่เป็นช่องที่มองทะลุออกไปเนี่ย
อืม
เขาสังเกตเห็นเหมือนกับใบหน้าของคน
พี่แจ๊คไม่ได้สังเกตด้วยตอน
ผมไม่ได้หันไปมองอยู่แล้วผมก็ต้องนั่งมองกล้อง
ครับ
แต่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นใบหน้าคล้ายๆใบหน้าของผู้หญิงเห็นไหมฮะพี่บอลออฟกับบุตรเห็นแล้วเป็นยังไง
คือถ้าด้วยความรู้สึกบุตรบุตรว่าเป็นคุณยายที่อยู่แถวนั้นนะคะ
เป็นคุณยายที่อยู่แถวนั้น
อืมเป็นวิญญาณจริงๆ
แล้วทำไมเขามาให้เห็นอย่างนี้อ่ะ
เออ
คือเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะมาให้เห็นมั้งคะเขาคงมาดูเฉยๆอ่ะ
อยากดูเฉยๆว่า
อืม
อ่าคุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เฮ้ยแต่ผมว่าดีนะแบบเออออกแต่ละเทปได้แบบ คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเฮ้ยคอยจับดูว่า
ช่วยกันดู
เออ
เพราะบางทีเราก็ไม่ได้หันไปมอง
ครับ
เอาละครับนั่นคือช่วงแรกของเราที่เราได้ประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมาให้ได้ชมกันแต่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายช่วงหน้าเราจะมาดูกันต่อครับ
ครับ
ทีมงานของเราก็ไปพบกับรอยเท้าปริศนาคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมๆกับเรา
ช่วงปรากฏการณ์ผี
เอาละครับมาถึงช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันต่อจำได้ไหมครับว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่น้องออฟไปคือเป็นป่าช้าโบราณที่มีเหมือนกับเชิงตะกอนกองฟอนอยู่ตรงกลางป่าช้าแล้วก็มีเสาสูงๆนั้นครอบอยู่วันนั้นเนี่ยทีมงานของเราก็มีการมาตั้งกองกัน
อ่า อ่า ครับ
ช่วงสักประมาณบ่ายๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นและภาพไม่ได้ถูกนำออกอากาศ
อ่าฮะ
ก็คือเรื่องของพายุฝนที่ตกหนักมากๆพี่บอล
หนักมากใช่วันนั้นเป็นเทปแรกของผมด้วย
เทปแรกพี่บอลเลย
ถูก
นะครับจนทีมงานของเราไม่สามารถที่จะไปตั้งกล้อง
ครับ
ไปเซตกล้องได้ก็เลยต้องมีการนำธูปไปจุดไปไหว้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากที่เขาเชื่อกันว่าเหมือนกับเป็นต้นไม้ที่มีเจ้าที่สิงสถิตอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับทีมงานก็จุดธูปบอกว่าช่วยให้ฝนหยุดได้ไหมขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำได้ไหมแต่สิ่งที่ได้รับตอบกลับมา
คือ
ฝนไม่หยุด เหมือนเขาไม่ยอมฮะแล้วก็ที่สำคัญคือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นทีมงานของเราบางส่วนครับไปเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน
เจออะไรอ่ะ
คือตรงตรงบริเวณข้างๆกองฟอนเชิงตะกอนเนี่ยฮะ
อืม ครับ
เราได้มีการเตรียมโลงศพไว้
อืม
เพื่อที่จะมาใช้ในการถ่ายทำ
ครับ
ทีมงานของเราหลบฝนกันอยู่ในในโกสแคมป์เนี่ยฮะแล้วก็เกิดได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงของกิ่งไม้ มันฉีกหักลงมาเสียงดังสนั่นป่าช้าเลยก็เลยเอากล้องเนี่ยครับเดินตามไปถ่ายดูสิ่งที่เห็นก็คือเป็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ใช่กิ่งไม้แห้ง ตกลงมาจากต้นไม้ใหญ่ มาปักตรงกลางระหว่างโลงศพที่เราเตรียมไว้ มันจะช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้น ทำไมต้องเป็นโลงศพโลงนี้เป็นไงฮะอ๊อฟดูภาพแล้ว
สยองก็คือ จากที่เราเข้าไปสัมผัสบรรยากาศข้างในมาเราว่ามันก็น่ากลัวแล้วพอเจอภาพนี้เข้าไปแล้วมีความรู้สึกแบบ อืมก็ดีแล้วที่โลงมันพัง
ตอนนั้นออฟยังไม่มานะ
อืม
ใช่ใช่
ออฟยังไม่มานะ
เขาเตือนอะไรไหม
เขาคงแบบไม่อยากให้เล่นมากกว่าออฟว่า
บุตรนะฮะ เห็นภาพแล้วเป็นไง
อืม คงเตือนมากกว่าค่ะว่าอืมไม่เหมือนว่าเขาเขามาเตือนอะดีแล้ว <laughs> ดีกว่าเล่นไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ่ะพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เฮ้ยมันมันต้องมีอะไรบางอย่าง
อืม
ก็เลยให้ทีมงานฮะเอาธูปไปจุดไปบอกกล่าวเจ้าที่ที่สำคัญคือเหมือนกับเจ้าที่ท่านไม่ยอมก็ต้องมีการสื่อสารกันมีการพูดคุยกันว่าทำไมท่านถึงไม่ยอม
ครับ อืม
ทางทีมงานของเราได้ใจความมานะครับบอกว่าท่านต้องการสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันนิดนึง
คืออะไรครับ
เป็นไก่ฮะไก่สามตัวแล้วก็เหล้าขาวอีกสิบขวดทีมงานก็ไม่ได้เตรียมมาก็เลยมีการต่อรองกันอีกบอกว่าถ้าอยากให้ออกไปซื้อให้จริงๆให้ฝนหยุดดิพูดไม่ทันขาดคำพี่ฝนหยุด
เออ
ขาดเม็ดสนิทตึ๊บ
โอ้เจ๋งอะ
ทุกคนต่างมองหน้ากันนะพี่บอกเฮ้ยหรือว่าตรงนี้เขาต้องการอย่างนี้จริงๆ
อืม
ทีมงานก็ออกไปซื้อนะครับมาเซ่นไหว้เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่จนเราเซ็ตกล้องได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยจนได้ถ่ายทำกันนะพี่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะของอย่างนี้นะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใช่ทีนี้พอช่วงถึงที่น้องออฟเดินทางมาถึงแล้วก็เริ่มทำการถ่ายทำกัน
โอ้ ครับ อือฮึ
ความรู้สึกแรกสัมผัสแรกที่ออฟก้าวข้ามผ่านบริเวณป่าช้าเข้าไปเป็นยังไงบ้างออฟ
ระหว่างทางที่เดินมาภารกิจที่สามก็คือ สิ่งที่ได้ได้กลิ่น เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับก็คือกลิ่นเหล้าขาว
อ่ะเป็นไปได้ไหมครับที่บอกว่าเป็นกลิ่นเหล้าขาวที่ทีมงานเปิดเอาไว้
คือมันเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีคนเนี่ยกินเข้าไป แล้วก็หายใจออกมา มันจะคนละกลิ่นกันนะพี่มันจะ
เป็นไปได้ไหมครับที่เราเอาเอาเหล้าขาวเราเนี่ยไปไหว้เจ้าที่ต้องสิบขวดและอย่างคือออฟไม่รู้ด้วยนะทีมงานไม่ได้บอกนะฮะว่าเรามีการเอาเหล้าขาวไปไหว้ไว้
ถูกต้อง ใช่
ออฟสัมผัสเองแล้วที่สำคัญครับตรงบริเวณโต๊ะจีนสิ่งที่ เป็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของฟิสิกส์เลยนะฮะ เราได้มีการนำกระบะใส่แป้ง
ครับ
นำไปวางไว้บริเวณใต้โต๊ะของแต่ละโต๊ะทีมงานของเราก็ไปพบกับรอยเท้าปริศนา
ถูกต้องครับ
ซึ่งไม่ใช่รอยเท้าของน้องตรี
อืม
เป็นรอยเท้าอีกรอยเท้าหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาบนกระบะแป้งคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมๆกับเรา
ถูกต้อง
เราก็มีการดูกันว่าเอ๊ะเป็นรอยเท้าน้องตรีหรือเปล่า
บุตรรู้สึกไงกับภาพนี้
อืม
เหมือนเป็นแบบรองเท้าไม่ไม่มีเขาเรียกคะไม่มีลายเหมือนเหมือนสมัยก่อน
ไม่มีลายไม่มีดอก
เออเหมือนรองเท้าอะไรเขาเรียกเกียร์หรืออะไรอะเอารองเท้าจีนมันแบนไม่มีลาย
รองเท้าจีนป่ะ รองเท้าจีนที่แบบพื้นเรียบๆแบบพี่
อ๋อ
เหมือนเพื่อ
รองเท้าไม้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนผู้หญิงใส่อ่ะ
อืมรองเท้าสุเหมือนอะไรเอากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะที่มันเป็นสวมสวมลำลำไทเก๊กอะไรเงี้ย
เอ อ ประมาณนั้น
อ่า
ซึ่งในป่าช้าตรงนั้นเนี่ยนอกจากหลุมที่เป็นหลุมฝังธรรมดาแล้วเนี่ยยังมีลักษณะของหลุมที่เป็นฮวงซุย
ครับ
ขนาดใหญ่ อยู่ในนั้นด้วยฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรอยเท้าของท่านหรือเปล่าและที่สำคัญคืออีกหนึ่งช็อตที่ทีมงานก็งงเหมือนกันตอนที่ทีมงานไปเก็บของหลังจากที่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นก็คือข้าวมันเหมือนมันหก มันกระเด็นออกมารอบๆตรงที่เราวางเครื่องเซ่นเอาไว้อะเหมือนมีคนมากินอะ
โต๊ะ ครับ
อันนี้ทั้งคู่จะให้ความเห็นว่ายังไง
บุตรคิดว่า
หนึ่งคือคือพูดโดยหลักวิทยาศาสตร์ก่อนถ้าไม่มีใครไปยุ่งมันไม่ไม่สามารถที่ลมจะตีพึบพึบขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่เพราะข้าวมันเป็นเม็ด
มันต้องมีคนคนคนมานั่งกินอะไรเงี้ยค่ะ ต้องถามพี่ออฟที่เข้าไปอะไรเงี้ย
ก็คือเราวางให้เขากินแล้วเราก็เชิญเขามากินเขาก็
อืม
ทำตามหน้าที่ของเขา
ใช่
เอาละครับช่วงนี้เวลาหมดก่อนครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายในคนล่าผีตอนพิเศษครับ
ครับ
หนูรู้สึกว่าแบบพี่เขาไม่พอใจแล้วอะค่ะ
เฮ้ย อ้นเป็นไรอ้น พี่ครับมารับผมเถอะ
พี่คะพี่มารับพวกหนูเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้นอ้นไม่ไหวเหรอ อ้นอ้นอ้นไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวใช่ไหม
ช่วงปฏิบัติการล่าผี
มาถึงช่วงนี้เราไปลุยกันต่อดีกว่า
ไป
นะครับไปกันที่บ้านที่น้องบุตรฮะน้องบุตรไปกับน้องอ้น
โอ้ยแรง
จำได้ไหมบ้านหลังนี้
แรงมาก
จำจำได้ขึ้นใจ
ที่ผมจำได้คือไม้ขัดเปร่วงเพลงเนี่ย
โดนเกือบโดนพี่อ้น
อู้อันนั้นหลอนอันนั้นหลอนมาก
หลอนมาก
นะฮะวันนั้นเนี่ยฝนตก
เรือ
เรือเป็นไงฮะฟิสิกส์ ลมมาทางนี้คือเห็นเป็นฝุ่นเลยแต่เรือเนี่ยวิ่งสวนลม
อือหือ
ทวน
เลย
เจ๋งมาก
นะฮะแต่สิ่งที่เราจะนำภาพมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับ
นะครับเป็นตอนที่น้องบุตรกำลังจะขึ้นไปบนบ้าน กับน้องอ้น
อ่าฮะ
ซึ่งตรงบริเวณข้างล่างตรงพื้นเนี่ยเราตั้งกล้อง speed dome เอาไว้
อืม
นะฮะเป็นกล้องที่หมุนได้
ใช่
รอบตัวเลย
อ่าฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยทุกพวกเรากำลังนั่งมองอยู่ในมอนิเตอร์
ถูกต้อง
แล้วผมก็ทักขึ้นมาเป็นไรพี่ เฮ้ย เมื่อกี้มันแวบมาทีหนึ่งป่ะ
อืม
ใช่ป่ะ เมื่อกี้มันมีแวบหนึ่งอ่ะมันผ่านมาปุ๊บแล้วกล้องมันล้มลงไปเลยพี่ เอ่อข้างล่างมีหมาอยู่ป่ะ นะครับและที่สำคัญคือตรงบริเวณ Ghost Camp ของเรา ไฟดับไฟดับไฟดับแป๊บหนึ่งนะ ทีมงานกำลังแก้ไขอยู่ตอนนี้ไฟดับทั้งกองเลยฮะ โอเคไฟมาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งรอพี่เห็นเราสองคนก่อน คือถ้าดับครั้งเดียวเรายังพอได้ก็อาจจะเป็นไฟตกหรือไฟสัญญาณไฟมันตัดไปอันนี้คือสามครั้งด้วยกันดับดับติดติดอยู่งั้นนะฮะหลังจากนั้นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญน้องบุตรที่ยืนอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับบันได
ครับ
และกำลังจะปฏิบัติการ mission ของเรา
อือฮึ
และน้องบุตรมีความรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง
เขายืน
เออ
พี่หนูไม่นอนได้ไหมอ่ะ
เพราะอะไรฮะ
พี่แจ๊คคะ
เพราะอะไรครับ
ทำไมทำไมทำไม
หนู รู้สึกว่าพี่เขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
ตรงซึ่งหัวบุตรพอดีอะค่ะพี่
ไม่ต้องรู้สึกดิหันไปดูดิเขายืนอยู่จริงเปล่า
เขายืนมองไงพี่ว่าหนูทำอะไรแล้วพี่แจ๊คก็ให้ไปชี้พอชี้เสร็จสักพักนึงเขาก็หายไป
อืม
อืมแค่นั้น
ซึ่งภาพที่น้องบุตรกำลังยืนชี้อยู่เนี่ยทางทีมงานของเรา
ครับ
นะครับก็เพิ่งที่จะมาสังเกตเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
ตอนที่ภาพภาพนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการของการมิกเสียงแล้วเป็นภาพลักษณะเหมือนเงาขุ่นๆสีขาวขาวจางๆยืนอยู่ตรงจุดที่น้องบุตรชี้ไปพอดีเป๊ะเลยฮะไปดูภาพนี้กันไปดูภาพนี้กันพี่บอล
อืม
คุณผู้ชมลองสังเกตดูฮะตรงบริเวณขื่อข้างหลังที่ทีมงานวงไว้ให้ตรงนี้นะฮะเป็นลักษณะเหมือนกับเงาสีขาวขาวขุ่นๆ
คือบุตรอะไม่สุดแขนถ้าสุดก็ทะลุเขาแล้วอะบุตรก็แบบอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยอืม
ใช่ก็คือโดนอ่า
ออฟเห็นเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะ
คือที่เห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ เป็นเงาหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ คือบังไว้หมดเลย
คิดว่าใช่ไหม
ชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่เลยฮะฟันธงเลย
ใช่อันนี้แน่นอนใช่
ใช่แน่นอน คุณผู้ชมฮะดูแล้วรู้สึกยังไงนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วกัน
ครับ
ยังไม่หมดครับ
มีเหรอเนี่ย
มีอีกครับ
อะไรกันเนี่ย
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะ
โอ้ยมันเยอะจังเลย
คืออยากจะให้คุณผู้ชมลองจับตาดู ภาพต่อไปนี้ให้ดี เป็นภาพ สุดท้ายดีกว่าก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะขอสละสิทธิ์ยอมแพ้ในการปฏิบัติการ
เออ
mission ของเรา
เห็นอะไรอยู่ไหมครับเห็นอะไรอยู่ไหม
คือหนูเห็นว่าบ้านสั่นอ่ะหนูรู้สึกว่าแบบพี่เขาไม่พอใจแล้วอะค่ะ
อ้นเป็นไรอ้น
พี่ครับมารับผมเถอะ
พี่คะพี่มารับพวกหนูเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้นอ้นไม่ไหวเหรอ อ้นอ้นอ้นไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวใช่ไหม
พี่คะมารับเถอะค่ะพี่คะ
ไม่น่าจะไหวพี่โอเคไปรับครับทีมงานไปรับครับคุณผู้ชมสังเกตตรงบริเวณด้านหลัง
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงบริเวณข้างๆอ่ะข้างหลังตัวของน้องทั้งสองคน
ครับ
ตรงที่เราวงกลมไว้เนี่ยครับมีลักษณะเหมือนกับ
นี่
กลุ่มก้อนอะไรบางอย่างแวบมาแวบที่หนึ่ง แวบที่สอง และแวบที่สาม
ที่สาม
นี่โอ้โห
เป็นภาพที่เราจับได้แบบเฮ้ยเหมือนค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกัน
นี่ถ้าไม่สังเกตไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ได้สังเกตไม่รู้
เนี่ยปุ๊บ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 เลย
ทีมงานเราตาดีมาก
ครับผม
และเป็นจังหวะเดียวกับที่ทั้งคู่ไม่ไหวแล้วพี่มารับผมทีไม่ไหวแล้วค่ะ
คนเดียวกันไหม
เออ
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกันทั้งบ้านนี่แหละค่ะพี่
ยืนยันนะครับว่าทีมงานไม่ได้มีการใส่ Special Effect
ครับ
หรือว่าตัดต่อเสริมเพิ่มเติมแต่งแต่อย่างใดเป็นภาพที่ถูกบันทึกได้จริงๆ
ครับผม นี่อยากให้คุณผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะครับ
อ่ะฮะ
อ่า
หลังจากทั้งคู่ขออนุญาตออกมาจากบ้าน
อือฮึ
เราก็มานั่งคุยกัน
ครับ
ภายใน Ghost Camp
ค่ะ
นะครับตอนนั้นที่ที่ทั้งคู่ออกมาในฝนตกแบบกระหน่ำอย่างที่น้องบุตรบอก
ใช่หนักมาก
เข้ามานั่งใน
ลุย
Ghost Camp
แรงมากวันนั้นผมจำได้
ฝนยังตกแบบโอ้โห
ใช่
เขาจะได้รู้กันว่าเอ้ยท่านเหล่านี้มีอยู่จริง
ถูกต้อง
และแน่นอนครับบาปบุญคุณโทษก็ต้องมีอยู่จริง
ครับผม
เราต้องการสื่อแค่นั้นจริงๆ
เราไม่ได้มาเพื่อมารบกวนท่านนะครับ
ใช่
คือถ้าท่านยิงก็อยากให้ท่านเข้าใจ
หยุดเลย
นะครับ
เบาลงเลย
เออ
พูดเสร็จปุ๊บ เหมือนเตรียมกันไว้นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งหมดนะครับตั้งแต่เราเริ่มบันทึกเทปรายการคนล่าผีของเรานะครับแน่นอนว่าเราไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่หรือว่าท้าทายแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเราอยากจะสืบให้รู้นะครับว่าพวกท่านเหล่านี้มีอยู่จริงและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับเหมือนเดิมครับอยากจะติดต่อรายการของเราไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสถานที่หรือว่าอยากจะมาร่วมรายการ
อือฮึ ครับ
หรือมีวิธีการพิสูจน์นะครับในแง่มุมของทางวิทยาศาสตร์หรือเป็นความเชื่อได้หมดเลย
อือฮึ
ติดต่อมาที่รายการของเรานะครับที่ ghost mission at live dot com
หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกสต์มิชชั่น ครับ
สัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
โอ้โ
เพราะว่าคลิปต่อไปนี้ที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นน้ำจิ้มเล็กๆเกิดอะไรขึ้นในคลิปคลิปนี้ไปชมกันเป็นตัวอย่างก่อนครับ
ครับผม
เหมือนมีอะไรบางอย่างใช้คำว่าอะไรบางอย่างครับเป็นลักษณะสีดำๆเดินผ่านหน้ากล้องแวบ อันนี้กล้องแรก กล้องแรกนะฮะเดินผ่านจากซ้ายไปขวาแวบลักษณะคือง่ายๆเหมือนขาคน
ค่ะ
เหมือนขาคนก้าวข้ามผ่านหน้ากล้องทีมงานก็เลยมีการวิทยุกันเฮ้ยพี่มีใครอยู่บนบ้านหรือเปล่า
อืม
ไม่มีฮะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
กับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปครับและที่สำคัญคืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวกับอะไรบางอย่างที่มันผ่านหน้ากล้องไปเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสามครั้งด้วยกันครับพลาดไม่ได้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาหาคำตอบกันว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ขอบคุณน้องออฟและก็น้องบุตรด้วยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคนล่าผีของเราใหม่นะครับทุกวันจันทร์และวันอังคารเที่ยงคืนสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี แห่งนี้
ครับผม
วันนี้หมดเวลาครับเราสี่คนลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ